สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ ท่ามกลางข่าวลือที่ว่า PlayStation ห้า น่าจะขายในประเทศไทยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผมซึ่งกำลังนอนอ้วนๆหลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ นั่งดู YouTube อยู่ ก็เห็นคลิปใหม่ของ Spider-Man Miles Morales ออกมา เป็นคลิปรวมคำวิจารณ์จากที่ต่างๆ ซึ่งคลิปทำนองนี้นะครับ ปกติเขาก็จะตัดคำเด็ดๆที่ถูกยกย่องชมเชยจากสื่อต่างๆ เข้ามามัดรวมไว้นะทำให้เราดูแล้วก็อยากจะซื้อเกม แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือคลิปตัวนี้เนี่ยออกโดย PlayStation Asia นะ ตอนแรกผมก็งงเล็กน้อยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเกม Miles Morales เนี่ยก็ออกมานานประมาณหนึ่งแล้ว ไม่น่าจะต้องมาออกคลิปรวมคำวิจารณ์อะไรอีก พอเปิดดูเท่านั้นนะครับ หัวร้อนเลยขึ้นเลย ก็เป็นการรวมคำวิจารณ์จริงๆนะ ของสื่อในเอเชียนะครับที่พูดถึงเกมเกมนี้ มีทั้งของสิงคโปร์มาเลเซีย แล้วที่น่าสนใจมากคือมันมีของประเทศไทยด้วยครับ อันแรกนะครับเป็นประโยคที่วิจารณ์เกมนี้จากแอป Disqus บอกว่าเป็นเกม Spider-Man ที่ยอดเยี่ยมที่คุณไม่น่าพลาด อีกอันนึงนะครับมาจาก Manager Game ประเทศไทยเหมือนกัน บอกว่าเกมนี้ทำได้ดีกว่าความคาดหวังในทุกเรื่อง หลังจากนั้นก็เป็นประโยคยกย่องของอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์ แล้วก็ทำการปิดคลิปนะครับด้วยคะแนน เราก็จะเห็นว่าแอป Disqus ของประเทศไทยให้ เก้าจุดห้าทับสิบ Manager Game ให้ เก้าจุดหกทับสิบ แต่ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมดูแล้วผมถึงรู้สึกหัวร้อนนะ ก็เพราะว่าเครื่อง PlayStation ห้า ยังไม่ได้วางขายในประเทศไทยเลยนะครับ นั่นหมายความว่าสื่อต่างๆที่ทำการเล่นเกม แล้วก็ให้คะแนนรีวิวก็คือต้องซื้อเครื่องหิ้ว แล้วคะแนนจากการรีวิวบนเครื่องหิ้วก็ถูกเอามา quote ถูกยกขึ้นมานะครับ เป็นข้อความในการโฆษณาของเกม Spider-Man นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ก็อย่างที่พูดไปหลายครั้งนะครับ คือผมคิดว่าผมคงไม่โทษโซนี่นะ ผมคิดว่ามันต้องมีประเด็นอะไรแน่นอน แต่เห็นแบบนี้แล้วก็อดหัวร้อนไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคนที่กำลังรอเครื่องศูนย์ไทยอยู่ ออกมาขนาดนี้แล้วนะครับ ของ PlayStation Asia มีประเทศไทยแปะหราอยู่ในโฆษณา ของเกม Spider-Man ภาคใหม่ที่ลงให้เป็น Exclusive ของ PlayStation ห้า เลย เครื่องก็น่าจะต้องมาแล้วล่ะนะ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ กำหนดการเดิมก็คือเขาจะปล่อยเครื่อง PlayStation ห้า ให้ลองเล่นในงาน Thailand Game Show วันที่ เก้า กับวันที่ สิบ มกราคม ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า trailer ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในแผนการที่เขาวางไว้ เพื่อสร้างกระแสนะครับในการที่จะปูทางไปสู่งาน Thailand Game Show แต่ก็อย่างว่านะครับช่วงนี้อะไรก็คาดเดาไม่ได้นะ คาดการไม่ได้ ก็อดทนกันต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ทนรอ PlayStation ห้า ห้ามว่าลุงแมวนะว่าก็ใช่สิลุงแมวมีเครื่องแล้วลุงแมวก็เฉยๆสิ จริงๆก็ใช่นะ จริงๆก็ดับความอยากได้ไปเยอะเลย แต่ลุงแมวก็ยังเสียดายเงินนะครับ เงิน สองหมื่น กว่าบาทที่จ่ายเพิ่มไปสำหรับเครื่องหิ้วจริงๆเอาไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะ ถ้าซื้อเกมมาเล่นเนี่ยได้อีกเพียบหรือซื้ออุปกรณ์เสริมก็ยังดี แต่ก็ช่างมันเถอะมันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ไปเยอะเหมือนกัน แบ่งปันกับท่านผู้ชม วอร์มรอนะครับ ก่อนที่เครื่องจะออก อะไรเกิดขึ้นไปแล้วย่อมดีเสมอครับผม ก็เป็นวิดีโออัปเดตสั้นๆนะครับ จริงๆออกไปทางปลดปล่อยอารมณ์มากกว่านะ เชื่อว่ามีหลายคนที่รู้สึกเหมือนกับผมเลยแหละ สิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คงต้องส่งพลังใจไปให้โซนี่ประเทศไทยนะ เอาเครื่อง PlayStation ห้า เข้ามาขายได้ในบ้านเราในเร็ววัน ท่านผู้ชมคิดยังไงกับตัววิดีโอโฆษณาตัวนี้บ้างครับ เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำจริงๆเลยนะเนี่ย ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ ที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการซื้อของอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะครับ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับ เอาไปจ่ายค่าเครื่องหิ้ว ถ้าติดตามแมนูนอีกช่องทางนึงนะครับ สามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผม สามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike ขอให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงกันทุกท่าน สวัสดีครับ